ดูดิ
เอา
จะขึ้นเรดดิ้ง ใช้เวลากี่นาที โบทโดนนะ
ไม่ฝรั่งชนกันเอง
แวะปั๊มมาเนี่ย
เติมมันป่ะ
เติมนะ ในเมืองมีไหม
ด้านหลัง
โอ้ เลยเมื่อกี้ เห็นอะไรเลยข้างหน้าเนี่ย
ฝรั่งกลับรถ
เฮ้ยลายคาบสวยดีว่ะเห็นนะดำเขียวอย่างเงี้ย
เห็นอยู่
แต่มันลายของอะไรแค่นั้นแหละ เวลอะไรวะ เดี๋ยวค่อยอ่านเนี่ย ไอ้ห่าวไปไหนละ
น่าอยู่ในเมืองอะรับงานอยู่มั้ง
<laughs> เหยียบเท่าไหร่ละ
ร้อย
ล็อกปะ
ไม่ไม่สุดๆแล้วเนี่ย
YouTube กี่เกียร์10เกียร์
ใช่10 เกียร์
ได้ประมาณ110มั้ง เท่าไหร่เนี่ย120มันตามไม่ทันเลย
116นะ สุดแล้วแหละไม่ขึ้นแล้ว
เอาเนี่ย125ไปเรื่อยๆตามตูดอย่างเงี้ยแหละ
ชั่วโมงนึงมั้งเนี่ยถ้าวิ่ง110
นานนะมั้ง นี่ล็อกไว้120นะ ล็อกใกล้ๆอีกนิดเนี่ยจะล็อก110
ไหลมาแล้วน่ะ โจโจ้ไปเที่ยวแน่เลยไม่เห็นมา
มามืดมั้ง พอดีอาบน้ำเดี๋ยวค่อยมาต่ออีกรอบ ล็อกความเร็วเลยเนี่ย
เดี๋ยวเราลืมปั๊มน้ำมันกันแล้วใช่ไหม
ใช่ ข้างหน้าละ
ไม่เห็นเลยถนนเส้นนี้
ข้างหน้าแต่ว่าอยู่เส้นเล็กอีกอะ
ต้องเลี้ยวลงอ่ะ
โบ๊ทจะหมดยังอะ
เต็มถังเลย
ไปก่อนกันนะผมเลย700นะ
เหมือนจะเห็นรถช้าข้างหน้า โอ้ไม่ใช่จอดข้างทาง โอ้โหโอ
โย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 
้
ในรายการ
ปาดกันอย่างนี้เลย
เอามาลูดเลนซ้ายไปคันนะบอสไอ้เลนขวาสุดอะ ย่อย่อ บอสระวังตามหลังไปคันนะ เลนกลางเลนขวา ปิดถนนแบบนี้ได้เหรอกี่คันแล้วนะข้างหน้านะ
ข้างหน้าสามอ่ะ นี่พวกน้ำมันนี่สวยอ่ะหน้าวิ่งกัน
มีเป็นมอสอะเอาป่ะ สีเขียวๆป่ะ เงินเงินเขียวๆ
ไม่รู้สีอะไรนะมอง สวยอยู่นะเข้ากับรถเลย นั่นไงข้างหน้านู้นมีปั๊มเนี่ย
ถ้าคุณแน่อย่าแพ้เกียร์11ไอ้เข้าด่านช่างอ่ะเวแล้ว
เหมือน <laughs> เหมือนกันเลย โหคนเยอะด้วยนะ
เอา เออมันสมจริงดีนะ
ต่อคิวกันเลย
เอออย่างเงี้ยดีนะผมว่า ถ้า Euro ทำแบบเนี้ย
บริษัทก็บริษัทเดียวกันไม่ทำรวม นี่เอาระบบของเกมนี้ไปปรับปรุงเนี่ย
ใช่ มันกด Enter แล้วมันก็ไปได้เลยใช่ไหม
ต้องรอไฟเขียวดับก่อนนะดิ
เหรอเราไปเลยอะเรากด Thank you for ไปเลยก็ไปได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
แวะปั๊มหน่อยนะ
ถึงพอดีเลย ขี่ง่ายดีกว่า10เกียร์เนี่ย โอ้โหเติมน้ำมันท่าพิสดาร
ทำไมอันเนี้ย หันหัวไปทางนู้น
<laughs> ปกติมันเสียบเข้าเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่ มันน่าจะมีหลายช่องนะ มีดูดิเป็นโรงแรมเป็นแบบห้องเช่าพัก ค้างคืนเนี่ยเหมือนของจริงเลยนะ
นั่นดิมันเอาเกมนี้ปรับปรุง Euro อะ work อะ
ใช่
แนวในอนาคตก็ได้จับรวมเลย
อ่ะมันจะจับลงก็จับมันเลยใช่ไหม <laughs> ซื้อนะ
ใช่
ถ้าใครไม่มีก็ซื้อ DLC เสริมไปนะ
ไม่เป็นรวมก็ได้เล่นไปทะลุหากันเนี่ย
ไม่มันก็ต้องมีแบบว่าเป็น DLC แบบ นั้นไม่งั้นคุณก็มองไม่เห็นอย่างเงี้ย
เออเอาไว้เชื่อมกันนะ
ใช่
หรือว่าวางแผนไว้แล้ว
เหมือนกับ เหมือนกับประมาณว่าไอ้ High Power อะถ้าคุณไม่มีคุณก็ไม่เห็นพ่วงใช่ไหม ไม่เห็นลาย
อ่าใช่
โบสเดี๋ยวคืนนี้พาทางนี้นะ โฮลุนฮูลุนปะ โฮโลน
ไม่อ๋อนี่เหรอ่ะ
ใช่ใช่เมืองนี้ยังไม่เปิด ไม่วิ่งแป๊บเดียว นี่12 นาทีเอง เหลืออยู่600 โล จาก1,000มะ
ก็โอเคนะ ไม่ช้าเกิน
ว่าน่าจะประมาณครึ่งชั่วโมง
ได้ดิเราไม่ได้รอใคร เดี๋ยววิ่งเข้าเมืองสองเมืองจอดแล้ว
วิ่งยาวๆแบบนี้ดีกว่ามันกว่า รอกันไปรอกันมา
ระบบนี้เราก็ทำหลายทีนะ แล้วก็เฟลทุกที
โอ้
จะเบียดมาทำไม
หลุดขวาโชว์ไหมเนี่ย โชว์ไปนั่งสักหนึ่งทีดิ อย่าเบียดกูขึ้นนะ ชื่อสองคันนี้ตีคู่นี่ปิดถนนเลยนะ
<laughs> อันตราย
โบจะแหลกนะ
เอาจ่อท้ายเลย
<laughs> จะไม่กล้าเข้าตรงนู้นไง
กี่เม็ดเมื่อกี้30ด้วยมั้ง
<laughs> ถูกปะวะถูกนะ
ถูกแล้วถูก TY ก็ได้
อังกฤษนี่ไม่ค่อยจะแข็งแรงเท่าไหร่
ไม่จำมาจากอะไรเคาน์เตอร์ .a พวกนั้นน่ะ
นั่นแหละ
เห็นฝรั่งก็พิมพ์กันอ๋อโอเคเข้าใจ ตอนนี้เวลาพักไปซื้อขนมไง
เนี่ยเกือบ2 ทุ่ม
เราจะไปล่าแคบหมูไว้ได้
<laughs> มีเลไว้รอละ
เห็นเขากินอยากกินแคบหมู พอเขาขายก็แพง โอ้โหคนเยอะเหมือนกันนะ
ไม่แหลกก็พอละ เป็น Euro นี่กระตุกไปแล้วเนี่ย
โอ้เดี๋ยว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 
ยังไงล่ะ เกียร์นะ
มาปาดอะไรผมเนี่ย
อ้าว สวัสดี อยู่ในเมือง
ไม่ทันเห็นฮะ
บอสมีรถ
โอ้โห
เร็ว โยโย
รถขึ้นมาแล้วดีนะมันเบรกให้
ทำไมเขาทิ้งเราไกลจัง <laughs> ดูแต่โทรศัพท์ซ้ายไปขวา
<laughs> เขาห้ามเล่นโทรศัพท์นะ เล่นทีไรลงทุกที
เข้าด่านมันเนี่ย
อืม เข้า
จะเหลือไหมเนี่ย ตึงดึง อ้าวไม่เข้าเว้ย เข้าไปโฉบเพื่อนซะหน่อย
<laughs> เบรกเลย
วิ่งรอวิ่งรอชะลอ
ประจำเลยเวลาพ่วงใหญ่มานี่โดนทุกที
โย ยังไงนี่
ลงไปแล้ว
169
ตั้งแต่เมื่อกี้แหละคันนั้น
ดีนะพวกไม่เป็นไร หนีให้รอดนะ
<laughs> เริ่มไล่ล่า น่าจะวิ่งไม่เร็วไล่ทันอยู่นะ
ควรจะถึงที่ส่งงานก่อนเลย มันหายไปไหนแล้ว
น่าจะถึงอะมันตรงไป
นั่นแน่นั่นแน่มีโฉบมีโฉบมีหัวเปล่าคันนะ540มัน F7 ไปแล้ว หรือว่ามันลงไหม
ไม่มันตรงไปดิเราเลี้ยว
อ๋อ ดีนะ damage ไม่ขึ้น อย่างนี้ได้ไหมเราตัด เอา
เอาไปเลย
<laughs> จะหาว่าเราขับรถจอดเกะกะมันเปล่ามันก็ไม่น่าใช่นะ
รถสวนหนึ่งคัน
บนถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
โอเคแป๊บหนึ่ง จะถึงแล้ว12 โล เข้าตรงไหนวะเนี่ย แล้วข้างหน้าเขาเป็นอะไรกันปิดถนนนะ
กลับรถไงเนี่ย โอ้ออกทางนี้ได้ มั่วจังรู้สึก
1,200 โลเอ้ย1,120 โล ใช้ประมาณ25 นาที
โอ้ก็เร็วใช้ได้